สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แซ่บแซ่บ Channel มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้มากับลูกสาวกับหลานสาวพามากินข้าวนอกบ้าน <laughs> พามากินข้าวนอกบ้านค่ะ สั่งส้มตำค่ะมื้อนี้ มีผักกับ มาเปลี่ยนบรรยากาศ ขนมเส้น เหลืออาหารมาบ่ทันได้ครบ มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เป็นตำมั่วได้อค่ะมื้อนี้ โอ้ยน้ำลายแตกอีกแล้ว ยังคือมากว่าน้ำลายแตกวะติ <laughs> พร้อมแตกแล้ว ลองค่ะ เผ็ด นัว
บักกอกแม่น้ำลายแตกเนาะ
ให้บักกอกลายวันนี้น้องสาวจับกล้องให้ค่ะ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ พี่น้องมากินนำกันค่ะ เอาเนี้ยฮ้อนๆ สุดยอด
อันนี้เรียกว่าน้ำปลาค่ะลูก หนูเอาช้อนตักน้ำปลาเออ
มันคนแหละ
คลุกเคล้าเออ ใช้มือก็ได้นะลูกเดี๋ยวค่อยล้าง
ไม่เอาขี้เกียจไปล้างมือเล่นหมายังไม่
นี่ใส่ก่อน
ล้างนะ
โอเค
ไปล้างไป
ไม่ล้างไม่มีเพื่อนไป เดี๋ยวก็จะพาฉันไปหรอกใช่ไหม
สมชื่อค่ะว่าเขา เหนียวเหนียว เหนียวคัก มันแซ่บแห้ง
ผม
มันอยู่
ช่วยเลย
บรรยากาศ ติด เขื่อนนะคะเขื่อนที่อยู่ฝั่ง กินนี่แล้วเดี๋ยวสิพาไปเที่ยว อุทยาน ภูเก่าค่ะ เปิดใหม่
อุทยานภูเก้าภูพานคำค่ะ
ใส่หมูยอพร้อมค่ะ บ้าเขาไหม ติดมือ
เดี๋ยวนี้อยู่น้ำกัน
มาแล้ว ต้มไก่ไหมเหรอค่ะ ต้มไก่
ล้างเลยค่ะพี่
ค่ะ ต้มไก่
ว้าวน่าอร่อยเลย กินได้นะคะลูกเอาถ้วย ต้มไก่บ้านค่ะ
บ้าน
อันนี้
ต้มไก่บ้านนัวๆแซ่บ
มายังไหนป้าตักให้ เดี๋ยวเราเอาถ้วยนี้ก็ได้ กินได้บ่เนาะอีหล่ะ เอาข้าวเหนียว นี่ค่ะพี่น้องคะ ตอนใหญ่ๆเลย
ต้มไก่ขึ้นมาจากปลา
ต้มไก่ ไก่เด้อลูก
อุ้ย เผ็ด น้ำตาไหล
ไก่ สดให้เบิ่งจักคำก่อน
เผ็ดน้ำตาไหลไก่บ้านแม่ลูก
โอ้ ไก่บ้าน
มันเลยเป็นตอนแบบนั้น ไก่บ้านมันเลยเป็นหนังดำๆ ไก่บ้าน
แม่ซับให้เราเลย
พี่น้องเฮ็ด
เวลากินต้มต้องใช้ช้อนสั้นลูก
โอ้ หอนๆเลยค่ะ น้ำตาไหล เผ็ด มันแห้ง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวต่อเด้อค่ะบัดนี้ น้องสาวถือกล้องโดนเนาะ ลืมขาตั้งกล้อง